สวดพระคาถาชินนบัญชรท่านใดที่สวดภาวนาเป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวศัตรูไม่กล้ากั้มกลายมีเมตตามหานิยมกระจัดภัยอันตรายต่างๆตลอดจนคุณใสต่างๆได้อีกด้วย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัววสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัววสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะาโมละเพปุตตังธนะาโมละเพทนงัง อติกาเยกายายะเทวนางปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะควายะมาราชาโนทาเวสสุวรโนมารณังสุขังอลหังสุขะโตนโมูพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังลสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโคปฏิทิโตไมหัง ุเรัภพคุณาคารหัตถเยเมอนุรุธโทสาลิปโตจัตถคินีโกทัญโยปิตทิพาคสมิงโมคขลานุจวามเกทคินีสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสปโมหานโมอุพาสุงวามโสตะเก เกนเตปิธทิภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมาระกัสโปเทโลมะเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโรปุโนอังคุริมาโล จปาลินันทสีวลีเถราปัญจะอิเมชาตานละเตติระกะมะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราจิตวันตุชิโนรสาฉลันตาศีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระตโตอาสิทักขินเมตสุตตะกังทัชักังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตตัญจะาอาตาณติยะสุตตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปกาะสันทิตา ชินานานวารสังยุตตาสัตตาปากาละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิรันชันตุปัตถวาอเศสาวิณยังยันตุอนันตชิณเตชะสาวัสตูเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชระมัชมมิ วิหารันตังมหีิตะเลสัทปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังขานุภาเวนะ ชิตันตราโยสัทธมมานุภาวปาลิโตจะรามิชินะปัญชเรติชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจาสพังลาสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทยพุทธา อัตถวีสตินายกาสเพปฏิทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลราศีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตไม่หังอุเรสภคุณากรหาทเยเมอนุรุธโทสาลีปุตโตจักขคินีโกทัญโยปิต ทิพาคัสมิงมูคลาโนจวามะเกทักคิเนีสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโรกัสโปจมหานาโมอุพาสุงวามสโตะเกเกสันเตปิดธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโร นิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงฆะโวกุมาระกัสโปเทโลมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสสิคุณากะโรปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวรี เถราปัญจะอิเมชาตานลาเดติรกามะมะเสษสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเถราชิตวันโตชินราษาชาลันตาศีลเตเชนะอังคังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิ Tak kini me ta sut takang Ta cak hang pacato a se Wa me angkuli ma lakang Kan tamu ra paritanca A ta na ti ya sut takang ka se chatanang a se Se sa pakala วาตปิดตาทิสันชาตาพาหิรันชันตุปัตถวาอเศสาวิณยังยันตุอนันตชิตนเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสธาสัมพุทธปัญชะเลชินปัญชระมัชมมหิวิหรันตังมหิตะเลสธาปาเลนตุมังสับเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรัคโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตราโยสัทธามานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังลสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทยพุทธาอัตวีสตินายกาสเพปฏิทธิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราศีเสปฏิทธิโตไมหัง ปุตโตธัมโมทวิโลจณีสังโฆปฏิทฐิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรอทัยเยเมอนุรุทโธสาลิปุตโตจทักขิณีโกณฑัญโญปฏิธิภาคสมิงมูคลาโนจวามะเกทักขิณีสวเนไมหัง อาสุงอานัทธราหุโรกัสโปจมหานาโมอุพาสุงวามสโตะเกเกสันเตปิดธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสิลิสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขโวกุมาระกัสโปเทโลมเหสีจิตตะวาทโก โสัยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากะโรปุโนังคุลิมาลลจะอุปาลีนันทศิวรีเถราปัญจอิเมชาตาน a ลาเตติรกามะมะเสษสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรสสาชาลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันธิตารัตนังปุระโตอาสิทักคิเนเมตสุตตะกังท an ัชักขังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริต si ตัญจะ อาตาณติยะสุตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปกาละสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตาปกาละลังกตาวาตปิตาทิสันชาตาพาหิรันชันตุปัตถวาอาศิสาวินยังยันตุอนันตชิตนาเตชะสา วัสตูเมสกิตเจนะสธาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชระมะชัมหิวิหารันตังมหีตะเลสธาปารลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทธโว ธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ